บรกเบรก
เบรกตรงไหนอะ
โอ้โหโอ้โห โอ้
ตาตาตา
โอ้
ต่างจากสามล้อ
ยเหยียบขี้ เดี๋ยวยัง
ยังไม่เห็นมีสีอะไร
มันขึ้นไปเลขไหนแล้ว
ไม่มีเลยเนี่ย
มีมันต้องมีดิ
เห็นป่ะแล้วใส่แว่นดำมันจะเห็นอะไรป่ะ
ว่ายังไม่อยู่เกียร์ว่าง
ป้าทำเถอะ
ตั้งใจมากเลย
โอ้ย มันก็มองไม่เห็นเนาะ
มืออาชีพยังไม่รอดแล้ว beginner อย่างเราทำยังไงล่ะครับผู้ชม
โอ้ย จอดตรงคอกวัวด้วยเปลี่ยนเกียร์ด้วยเปลี่ยนไปเกียร์สองเกียร์สาม
ก็คือตกลง
ใช่ลงอย่างเดียว ขึ้นเลขสองยัง
อะไรเลย
สีส้ม
ขึ้นแล้ว
นี่ไอเลขสองมันไม่ขึ้นเหรอมาเลขสาม
จอด
เบรกเบรก
เบรกตรงไหนอะ
โอ้ย
เหยียบตรงไหนเหยียบตีนข้างหน้าข้างหน้ากดลงข้าง
บ้า
ซ้ายขวา
หน้ากดลง
ขวา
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 โอ้ย ตายตายตาย อันนี้มันเบรก
หนูก็แบบเอามันเบรกไม่ได้
อันนี้มันเบรกไม่ได้แบบเหยียบตีนเบรกตีนเอา
แล้วเข้าเกียร์สามเลยนะ
เออเกียร์สามวิ่งอยู่เกียร์สามอ่ะ
เออพี่ป้าไปไหนอะ
เอานี่ไปไว้ข้าง
อ๋อโอเค
เลยมาตั้งไกล ไปต่อ
มีแต่เรื่องขำๆนะ Star
เบรกเบรก
อยู่เลขสามแล้วใช่ไหม เอาเลขสาม
ทำไมซิ่งเหรอ
ไม่มันจะพอดีเลขสามอ่ะ ขวา
เบา
อย่าเบรกเด้อ เออ อย่าแม่นไปเลยลงสาย <laughs> ลงน้ำพญายสิงห์เด้
อันนี้
อันนี้ไปเลยอย่าไปเลย ไม่ต้องกลัวล้อรถเลอะ
อ้าวกลัวคนนั่นฝั่งนั้นน่ะเลอะ
เอานั่งดีๆตัวนั่งก็ดีก็หงายหลังแล้ว
ป้าหมามันกัดไหมอะ
มาไม่กัด จอดนี่จอดเดี๋ยวป้าไปเปิดประตูให้
ถ้ามันกัดหนูเคลมประกันจากป้านะ
มันบอกกัดดอกมันบอกกัดดอก
เฮ้ยแม่ หนูกลัวจริง
กั้นหายใจ หนวกหู หนวกหูหนวกหู บ่เฮาหลาบ่เฮาหนวกหู โอ้โหโอ้โห
ดูแม่มั่งไง
กลัวหมา ฮัลโหล
เจอใครเนี่ย
จอดตรงไหน
เจ้าข องถิ่นนะเนี่ย
ป้าจอดตรงไหน
ข้างหน้าก็ได้ จอดนี่แหละจอดนี่แหละ
เป็น <laughs> เป็น <laughs>
เข้าบ้านสิ
คันแล่นไงคันแล่นอะที่โดนวัววิ่งไล่อะ
อ่า
ยิงหนูเยอะ
<laughs> วิ่งตุบๆเลยคันแล่น ตาอะไรอยู่ในมืออะ
หืม
อะไรอยู่ในมือ <laughs>
เห็นอย่าง
ไว้ทำอะไรอ่ะ
ยิงวัวมัน หมุนรั่ว
อ่า
ตัวไหนหมุนรั่วก็ยิงมันเสีย มันจะได้อยู่
อืม เอาใหม่เอาใหม่เอาตรงเสาสีดำอ่ะเมื่อกี้โดนด้วยอ่ะ เอาตรงนี้ตรงนี้ ไปแล้ว เอาให้โดนเด้อ โอ้เสียงอย่างดังอ่ะ
แม่นไหม
แม่นมาก อันนี้ถ้าโดนคนนี่เจ็บมากเลยใช่ไหม
เฮ้ยเจ็บไปดิ
เลือดออก เลือดออกเลยไหม
ปวดขึ้นเท่านี้แหละ
<laughs> จริงปะ ตาน่ากลัวจัง เฮ้ย ยิงอย่างแม่นนะทุกคน
หลักขาวๆถูกไหมดู
ขาวๆเหรอโอ้โหไอ้ตรงขวางๆอะนะ เอาแม่เรียกเอ้
โอ้
ย ไม่เมื่อกี้เขาเล็งอันนี้ไม่ถูกนิดเดียวโอ้ยแม่เรียก
ไม่ถูก
ตายแล้ว ตา ตาจะทิ้งหนูอยู่ตรงนี้ไม่ได้ตามันจะข่วนหนูหรือเปล่า
เหรอ
ตาตาตา ตาทั้งหมาทั้งวัวกลัวหมดแล้วเนี่ย
มาเยอะมาทางนี้ทางนี้ ให้วัวออกมา
<laughs>
ได้ละ ตัวหนึ่ง วัวพูด
มาแล้ว
ไปเข้าไปรถ
นี่ก็หมานี่ก็วัวกระโดดเลย
เดี๋ยวให้วัวมาก่อนดึงเข้าไป
โอเค ตา โอเคนึกว่ามันจะมา
เข้าไปเลยป่ะเนี่ย ท่านกวางหมา
<laughs> สุดยอด
ก็ต้องปิดก็ได้เดี๋ยวรถสิออกมาอีก
โอเค อุ้ยหมา
ให้ป้ากุล2 ถุงให้เมียจง2 ถุงให้พัด2 ถุงให้ป้าทิพย์ถุงหนึ่ง เหลือจะถุงหนึ่ง
ถุงเท่าไหร่คะ
10 บาท
โอ้โหถุงละ10 บาทนะ สดๆจาก
สวน
สวน
ยายบงขายแค่10
เดี๋ยวมีโปรโมชั่นเร็วๆนี้หรือเปล่าคะ
ค่ะ
ค่ะเท่าไหร่คะยังไงคะ
เก็บเองเลยฟรี
<laughs> โอ้โห
เก็บเองฟรี ป้ายังคิดว่ามันน้อยไปนะเนี่ย
โอ้โห มาตรฐานเขาสูงนะ
20 บาท
มาตรฐานเขาสูงนะเขาบอกว่าอันไหนลูกเล็กอะเขาไม่ให้ผ่านเขาอันนี้ลูกใหญ่ทุกลูกนะคะ
ไม่เอา อันนี้มีแต่ลูกมันนะเนี่ยมะเขือเนี่ยแม่มัน
อ้าว แล้วแม่มันอะ My god แป๊บเดียวหมด นี่คือที่จองไว้ กำลังเอาเข้าไปให้ คนที่จอง ว้าว พระอาทิตย์ ว้าย ใกล้ชิดสุดๆ
ก็ตัวใหญ่แท้งัวว่าใหญ่อะ ก็ตัวใหญ่คักแท้
เนี่ย Star มันเท่นะ Star ลองไหมล่ะ เดี๋ยวเอานี่ออกไปให้ จะได้พ้น เจ้าขาลงเหมือนตา
ไม่รู้เหมือนกัน ไปคอกวัว
อุ้ย ตูดนิ่มมากเลยอ่ะ มันนิ่มมากเลยอ่ะ ต่างจาก ต่างจากสามล้อ
เหยียบขี้วัวแล้วน่ะ ตาขี่ ตาไม่เหยียบขี้วัว โอ้ย เหยียบขี้
เดี๋ยวไปล้างน้ำให้ พุ่งลงไปในบ่อเลยนะ แล้วล้มไถลลื่นนี่ขี้วัวเลยนะ
หอมไหม กลิ่นหอมไหม
เหม็น
เออ นั่นแหละหอมว่ะ ถ้าทำน้ำหอมแบบนี้จะมีคนซื้อป่ะ
Let's go to the right.
เดี๋ยวป้าไปก่อนเด้อ เดี๋ยวป้าสิไปลัดอยู่วังทางมันสิไปบ้านบักจ้อทางพู้น ทางไปเด้อ
โอเค
ไป เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา ขวา เออ นี่มันฟังออก ขวา ขวา เออ ไป ไป
ไป หนูไปดักด้านนี้สิ เออ เฮ้ หนูต้องใช้เสียงหน่อย
เสียงแบบตา ต้องมีลูกคอเลย
ล้อเลียนตา เด็กเลี้ยงวัว
แต่ตอนเล่นๆ ค่ะ ไป เล่นแบบวัวเดินไงรู้เปล่า ได้ยินเสียงไหม ก่อนตายมันนุ่มอย่างนี้ เฮ้ แม่ทำไงอะ
จอยมันไปไสจอย มึงย่างดูหลาย กูพาเข้าบ้านเด้อ
เว้ยแม่
อุ้ย
เออ
มันหิวน้ำบ่
จ้ะ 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 เออ เป็นไปได้ปะ
ระยะเผาขน
ไม่เอา ไม่กล้า ไม่กล้าขนาดนั้น ไปแล้ว
แม่ยาย ขอหน่อไม้หน่อยเด้อ เออ เอาโลด